ก็ล่าสุดเมืองทอง แต่ก็มีข่าวกับโจนาธาร
ใช่
เข็มดี แต่ว่าซึ่งลุงระวิเองก็ออกมาปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่เคยติดต่อนะ ทั้งโจนาธานทั้งเบนจามินเดวิส
อ่า คืออย่างนี้อันนี้ก็อาจจะต้องพูดหน่อยเพราะว่าแฟนๆกิเลนผยองบางท่านก็เขาก็ทราบข้อมูลมาเขาก็ไม่เชื่อว่าไม่เคยติดต่อ
เอาสิ
เมืองทองแค่บอกว่า 500,000 โจนาธาน
อืม
จ่ายไม่ได้
อืม
ไปลดมา
อ่า
เขาตอบมาแค่นี้นี่คือติดต่อเหรอครับ
อืม
มันไม่ใช่ไงแต่ถ้าคุณลดได้คุณเข้ามาคุยใหม่มันก็เดินหน้าต่อนั่นเองฉะนั้นโจนาธานเนี่ยถ้า
อืม อ่า
500,000 ผมว่ามันเกินไปถ้าเขาไม่ลดผมว่าก็ไปต่อยากที่จะหาทีมได้นะครับ
อ่า อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอรู้แล้วกัน
มันแพงจริงไม่ทงแพงมากครับ
นครปฐมเอาไหมโจนาธาน
อันนี้ไม่ เอาได้แต่จ่ายได้50,000
อ่ะอันนี้ถ้าเป็นประเด็นอย่างนี้อันนี้ก็ว่าพี่ธงไม่ได้นะคือเราไหวแค่ไหน
ไม่พี่มีงบเท่านี้
ใช่ใช่มันงบมันตึงอ่ะงบมันตึง
เราไหวแค่ไหนเราบอกแค่นั้น มันมีประเด็นแบบว่า เฮ้ยโจทานผมให้แค่150,000ให้200,000เอ้าบางคนไปบอกว่าทำไมคุณตีค่าไม่ได้ตีค่า
อืม ก็กู
เพราะว่า
เขาไหวแค่นั้น
มีแค่นี้ เอ
ไหวเท่านี้
สโมสรไหนเขาก็แค่ยื่นเลยว่าเฮ้ยเขาไหวแค่นี้
อใช่ใช่
ไปทำตัวเลขมาถ้าได้
ได้ไหมล่ะ
ก็คุยกัน
ถ้าได้ก็ลุยกันขยับไปดูตลาดนักเตะไทยลีกกันหน่อยช่วงท้ายรายการนะฮะพี่เจมีดีลอะไรอัปเดตกันบ้างก็ล่าสุดเมืองทองเจริญศักดิ์วิลเลียมพ็อปนะก็ไม่น่าพลาดแล้วสองคนนี้แต่ก็มีข่าวกับโจนาธาร
ครับ อ๋อครับ ใช่
เข็มดีแต่ว่าซึ่งลุงระวิเองก็ออกมาปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่เคยติดต่อนะทั้งโจนาธานทั้งเบนจามินเดวิส
คืออย่างนี้อันนี้ก็อาจจะต้องพูดหน่อยเพราะว่าแฟนๆกิเลนผยองบางท่านก็เขาก็ทราบข้อมูลมาเขาก็ไม่เชื่อว่าไม่เคยติดต่อ
เอาสิ
ไปทุกที่ครับโปรไฟล์นักเตะ
เขาส่งหมดเอเย่นก็ส่งไปแหละ
ไปทุกที่เอเจนต์เขามีหน้าที่ในการเดินมันถึงทุกสโมสรแต่ถ้าเขาไม่ได้คุยต่ออ่ะอย่างนี้ดีกว่าเมืองทองแค่บอกว่า
อืม
500,000 โจนาธาน
อืม
จ่ายไม่ได้
อืม
ไปลดมา
อ่า
เขาตอบมาแค่นี้นี่คือติดต่อเหรอครับ
อืม
มันไม่ใช่ไงแต่ถ้าคุณลดได้คุณเข้ามาคุยใหม่มันก็เดินหน้าต่อนั่นเองฉะนั้นโจนาธานเนี่ยถ้า
อืม อ่า
500,000 ผมว่ามันเกินไป
ยาก
มันเกินไปคุณจะมาเล่นแบบในโอ้โหคือย้ายกลับมาเพื่อไปเอาโปรไฟล์แล้วเสร็จแล้วไปชุบตัวมาแล้วมาเล่นในไทยผมว่านี่ผมไม่เห็นด้วยกับเงินเดือนขนาดนี้เพราะว่าคือ
ยากยาก อืมอืมอืม
สโมสรไทยเดี๋ยวนี้คือเขาก็ทำบอลกันเป็นขึ้นเยอะ
เขาก็
เป็น
มากๆแล้วสมัย
รู้เรื่องแล้ว
แล้ว
ก่อนเขาพากับต่างชาติมาเยอะมากที่เป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยเขาผ่านหมดแล้วครับแล้วเขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ค่อนขอดฝีมือของนักเตะไทย mindset นักเตะไทยอาจจะขาดระเบียบวินัยบ้างเฮ้ยแต่ฝีเท้าเทคนิคจริงๆมันไม่หนีกันมากหรอกครับตอนนี้เคสของโจทานนะผมว่าก็
ใช่ อืม อืมอืม
ถ้าเขาไม่ลดผมว่าก็ไปต่อยากที่จะหาทีมได้นะครับ
อ่า อ่ะ
ใช่
มันแพงจริงไม่ทงแพงมากครับ
เดี๋ยวรอรู้แล้วกัน นครปฐมเอาไหมโจนาธาน
อันนี้ไม่ เอาได้แต่จ่ายได้50,000
อ่ะอันนี้ถ้าเป็นประเด็นอย่างนี้อันนี้ก็ว่าพี่ธงไม่ได้นะคือเราไหวแค่ไหน
ไม่พี่มีงบเท่านี้
ใช่ใช่มันงบมันตึงอ่ะงบมันตึง
เราไหวแค่ไหนเราบอกแค่นั้น มันมีประเด็นแบบว่า เฮ้ยโจทานผมให้แค่150,000ให้200,000เอ้าบางคนไปบอกว่าทำไมคุณตีค่าไม่ได้ตีค่า
อืม ก็กู
เพราะว่า
เขาไหวแค่นั้น
มีแค่นี้ เอ
ไหวเท่านี้
สโมสรไหนเขาก็แค่ยื่นเลยว่าเฮ้ยเขาไหวแค่นี้
อใช่ใช่
ไปทำตัวเลขมาถ้าได้
ได้ไหมล่ะ
ก็คุยกัน
ถ้าได้ก็ลุยกัน
แล้วมันมีค่าเสียสัญญาด้วยพี่ธงเพราะเขา
ใช่ใช่ใช่เขาเป็น
ใช่ใช่
ฟรีไง
free agent ไง
คือเอาง่ายอาจารย์พี่แตะไม่ไหวหรอกแต่ไม่ไหว
ฟรีเอเจนต์อยู่ไง
ตามนั้นตามนั้น
ครับ